และนี่เลยครับผมเหล็กตัว C นะครับกัลวาไนซ์นะครับเอาเปิดมาดูเลยนะฮะเต็มเที่ยวแบบนี้เลยนะฮะ เหล็กทั้งหมดนี้นะครับ เตรียมนำส่งให้กับลูกค้าที่วังน้ำเขียวนะครับผมไปทำฟาร์มไก่นะฮะต้องขอบคุณคุณลูกค้าจริงๆนะครับที่ให้การสนับสนุน KTM STEEL นะฮะเหล็กสวยๆแบบนี้เลยนะฮะจากบริษัทซับ ครบจบที่เราครับผมนะฮะไม่ซื้อแล้วดูสิหน้าดีมากเลย หน้าตาดีมากสวยมากครับผมแล้วได้เหล็กแบบคุณภาพแบบนี้เลยนะครับเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งลำเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวลูกนะ ตัวแม่เราก็มีนะเต็มลำเลยครับ ตัวแม่เต็มลำเลยฮะไม่ต้องห่วงเลยสวยๆแบบนี้ ทั้งหมดนี้นะครับ ส่งให้ลูกค้าทั้งคันเลยนะครับที่คุณลูกค้าสั่งเราให้ความไว้วางใจกับบริษัท KTM STEEL นะครับใครหาเหล็กกัลวาไนซ์สวยๆใครหาเหล็กอะไรก็ตามแต่นะฮะ อยากได้เหล็กสวยๆอยากได้เหล็กดีๆอยากได้เหล็กเต็มๆนะครับ มาติดต่อผมนะฮะ ที่ KTM STEEL ได้เลยนะฮะเหล็กสวยๆครับ